สวัสดีครับผมพบกับผมซาโฮจาอีกแล้ว แล้วก็รู้สึกกับ Injustice Gods Among Us part ที่ 4 นะฮะ ใน The Joker นะฮะ
Thanks for the ride. You're a funny guy.
ขอบคุณที่ให้ขับนะ นายเป็นเพื่อนที่ตลกดี ตลกห่าอะไรเขาหลับอยู่
Are you sure the old gang lives around here?
นายแน่ใจนะว่าที่นี่
True, here they could be dead.
คุ
Law-abiding? Bite your tongue.
ยกับ คนสรุปเลยนะ โจ๊กเกอร์แม่ง แบทแมนอีกแล้วอ่ะ แต่คราวนี้เราต้องเล่นโจ๊กเกอร์ไม่ใช่เหรอต้องอัดแบทแมนใช่ไหมได้จัดไป
Interesting. My fame precedes me.
โอ้ย เสยเลยเขา
Right in the belfry!
ฉันเตะมันโดนแล้วอ่ะ
Please don't go. Shut it, Clown.
ได้โปรด
Oh, did you hurt your leg?
โอ้ได้เจ็บขาเลยเนี่ย
How about a broken neck to go with it?
โอเค ผมก็ผมสโฮจานะฮะ ที่ยังไม่ได้แนะนำตัว โอเค เมื่อกี้โจ๊กเกอร์พูดว่า ฉันจะจัดการทำให้ขาแตก ขาแกแตกเองนะ อุ้ย เหมือนโดนของตัวเองไงไม่รู้เมื่อกี้ จิ้ม จิ้ม เอ้ย อุ้ย อะไรวะ อือ อือ อุ้ย อุ้ย อือหือ เจ็บ เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย อ้ว อุ้ย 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 คอมโบเยอะยัง คอมโบเยอะจังเลย ต้องสกัดคอมโบ อุ้ย อืม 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 จิ้ม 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 จิ้มอีกรอบ จิ้มอีกรอบ แบทแมนเหรอ
I hit 'cause I care.
ฉันทำได้นะ ถ้าฉันอยากทำ เดี๋ยว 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 ปัก ผู้หญิงอีกแล้ว ยิง ยิง ฟัน ยิง <laughs> จิ้ม ถ้าจิ้มแม่งน่ารักมาก อุ้ย อย่าเพิ่งเออ หน้าแหกเลยกู อุ้ย อุ้ย ใจเย็น จิ้ม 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 เอานี่ไปกิน เอาคืนมานะ ปึ้ง โอ้โห มีตายมันก็มี จัด อุ้ย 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 ต้องจัดท่าไม่ตาย อุ้ย จัดท่าไม่ตายสักหน่อยดีกว่า แพนเค้ก อุ้ย ไม่โดน Get down เนี่ย ลงมานี่ ลงเหรอ เรียบร้อย
And now, my sour-faced flying rodent,
และตอนนี้
let's put a smile on that puss. <laughs>
อะไรวะจะทำอะไรเนี่ย อุ้ยนั่นมัน
Such a beautiful moment can't be rushed.
เหลืองๆอย่างนั้น มัน ตัวอะไรวะ
Don't go cheering up without me.
ไม่ต้องลุกมาหาฉันอีกนะ โอ้โห
Batman.
ดวงสวยเหลือเกิน
It's been a while.
แบทแมน
On your feet. Let's go.
ไป กันเถอะ
I don't think so, Hawkgirl.
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะฮอกเกิร์ลโอ้โห
And me without my camera, I could have gotten 10 million hits.
ฉันน่าจะเอากล้องมาด้วยนะเนี่ย คงจะมียอดอะไรนะยอดวิวถึง10 ล้านเลยทีเดียว นี่คือบังคับดูมเดย์เหรอ
Right foot.
เท้าขวา
Perfect.
เยี่ยมยอด นี่คือจะบังคับดูมเดย์เหรอพี่ดูมเดย์แม่งกากขนาดนั้นตั้งแต่ตอนไหนวะ
Yes.
ใช่
Superman, good news. We've captured Batman.
ซูเปอร์แมนข่าวดี เราจับแบทแมนได้แล้ว
I'm on my way.
ฉันกำลังไป ง่ายเหลือเกิน
Oh, I miss him already.
โอ้ ฉันคงคิดถึงเขาน่าดูอะ
Now, where was I before I was so rudely interrupted?
ตอนนี้
Pumped full of lead?
ฉันจะทำอะไรเนี่ย ดูอุ้ยนี่มัน ฮาเล่
Harley?
Harleen.
ฮาโลวีนต่างหากล่ะโอ้โห
A little bird told me some creep was dressed up like the Joker,
นกน้อยของฉัน
fighting a Batman wannabe. You got the look
อ๋อ
and a lot of nerve.
บังอาจมาปลอม ตัวเป็นเขาอย่างนั้นเหรอ
What you don't have is the right.
แกต้องการอะไร
Joker was a hero.
โจ๊กเกอร์ คือฮีโร่
You're not fit to lick his boutonniere.
แกไม่ได้แม้ กระทั่งอุ้ย
Harley, it's me. I'm the Joker.
ฮาร์ลี่นี่ฉันเองโจ๊กเกอร์ ไง
Look, it says so right here on my underwear.
มันก็สิ
Not funny, creep.
ไม่ตลกนะ
No one pretends to be my Mr.
ไม่มีใครจะมาปลอมเป็นมิสเตอร์เจได้
J.
อีโอ้ยเฮียนั่นลูกน้องมึงเนยอุ้ย อู้จิ้มจิ้มต้องแทงซะหน่อยแล้วจังหวะนี้ต้องแทงแล้วเจอฮาร์รี่นี่ไม่ไหวแทงแทงแทงดิแทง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 ไม่ยั้ง <laughs> อย่าฮาร์รี่ฮาร์เล่ฮาร์เล่อย่าฮาร์เล่ปังแฉลงตีหน้า นี่เตะเตะเตะมาก็เตะโอ้โหดูสิครับว่าเท้าของโจ๊กเกอร์ไม่มีมีดด้วย เย็ดแม่อุ้ย นี่ไงแล้ว เจอถังขยะโจ๊กเกอร์หน่อยเป็นไง
Just die already!
เธอเตรียมพร้อมที่จะตายหรือยัง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน ทิมแทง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  เจอฮาร์รี่ต้องแทงนะฮาร์เล่ฮาร์รี่ฮาร์เล่ ชื่อฮาร์รี่หรือฮาร์เล่วะ ปัก ปัง นี่ไงแล้ว ส้นเท้าส้นเท้าส้นตึก หนีไปไหนเรา ผมยังใช้ท่าไม่ตายไม่ได้เลยเนี่ย นี่ อู้ อู้ เป็นไงล่ะ เป็นไง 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 เดี๋ยวให้เขาตีบ้างครับ อยากใช้ท่าไม่ตายเหลือเกิน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แพนเค้กไปกิน ปั๊บ เรียบร้อย แฉลงหนึ่งที สองที ปืนอีกหนึ่งนัด โอ้ย
Wakey, wakey!
RPG อีกหนึ่งดอก เอือ เต็มหน้า โอ้
Have we calmed down?
ตอนนี้ใจเย็นได้หรือยัง
You.
นั่นคุณ
The way you move.
คุณมาได้ยังไง เนี่ย
The way you...
Pummel?
เผ่าโมคืออะไรวะ
Well, yeah.
เออ ใช่
It's the love. You could feel the love, right?
มันคือความรัก โอ้ยเหี้ย
I feel
มันคือความรักนะ
like myself again.
ฉันรู้สึก มีชีวิตชีวาอีกครั้ง
Joker's dead, but
โจ๊กเกอร์ตายแต่
you're...
คุณ
This isn't my Gotham,
นี่คือ
but I'm the Joker, my dear.
ก็อตแธมของฉัน
Am I your Joker? Harley?
ฮาว
Pardon! Oh!
โอเวอร์ซะเหลือเกิน
Come on, there's some people who gotta meet you.
มานี่เร็ว ทุกคนอยากเจอเธอ
Oh, Puddin', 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 puddin'.
พูดคืออะไร โอ้โห เต็มยศมาเลย แล้วคือซูเปอร์แมนมีทหารส่วนตัวด้วยนะ ถอดหน้ากากเลย ฮะ
Okay, Bruce. Ready for visitors?
โอเคบรูซ เตรียมพร้อมหรือยัง
Nice work, Hal. How did you...
นี่ใช่ไหม
It's not him.
นี่ไม่ใช่เขา
What?
ฮะ อะไรนะ
His DNA matches Bruce Wayne's, but his vitals are all wrong.
DNA ของบรูซ เวน แต่ว่าทุกอย่างมันผิดหมด
You're one of the duplicates.
แกคือคน ที่
Tell me why you're here.
บอกฉันมาว่าแกอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้
I love what you've done with the place. Arkham has never looked better.
ฉันรัก อะไร อาคัม นี่คือลูกน้องโจ๊กเกอร์
Dear members of the Joker Clan, you know the truth about the Metropolis incident.
มีเยอะ จัง รู้ความจริงไหมว่าเมทิโอโปลิ สเนี่ย
Superman killed those people.
ซูเปอร์แมนฆ่าทุกคน
Then he tried to kill me.
และก็พยายามฆ่าฉัน นี่คือคำปราศัยเหรอ
I admire the work you've done in my name. Disturbances, distractions, general pains in Superman's buttocks. But let's think bigger.
Ain't it dreamy?
ยังกับฝันไปเลยอ่ะ
Harley tells me Superman made this pill for his thugs.
ฮาร์รี่ บอกฉันว่า
Then Bat Boy's insurgents got some.
ซูเปอร์แมน
Now we have them too.
โอ้ นี่ยา
With these, a bus could fall on us and we won't be hurt.
ที่เพิ่มความ สามารถนะฮะ
Slapstick at its finest.
อ๋อ แต่คงพลังไม่เท่ากับซูเปอร์แมนอะเขาแค่เพิ่มความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นมานิดนึง
From now on, you'll be more than a nuisance.
และตอนนี้
The barking dog will become the rampaging elephant, the whoopee cushion, a landmine, the Joker, a king!
อ๋อ โจ๊กเกอร์คือพระราชาดีใจอะไรขนาดนั้น อุ้ย โอ้โหยิงรัวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยจ ริงจังโอ้ฉันไม่
I should be dead.
ตาย
Thanks, Happy Pill.
ขอบคุณนะยาโอ้โห โอ้โห ฮอกเกอร์ เรียกแบทเหรอ
Back from the grave? Should have kept that suit buried.
กลับมาแล้วกันเหรอ
It's not my Sunday best, but it's comfortable and functional.
อุ้ยฮอกเกอร์เจอเลย
I'm gonna enjoy giving you to Superman.
อะไรวะโจ๊กเกอร์
Oh, not today.
ชอบต่อยผู้หญิงอะ
You have a headache.
ก็ไม่ใช่คืนนี้หรอกนะ อุ้ย จิ้มจิ้มเจอผู้หญิงต้องจิ้มอะจิ้มจิ้มจิ้ม เอ้ย จี้นี่ มานี่มานี่จิ้มจิ้มอุ้ย แสบ อุ้ยถ้าเธอแม่งช่างสุดยอดสุดยอดเหลือเกิน สุดยอดเหลือเกิน เอาคืนมานะปัก เฮ้ อือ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  เอานี่ไปกินถอยก่อนถอยก่อนอุ้ยยอ อุ้ย ขว้างอะไรได้อีกฮะ อุ้ย โคตรแรงเลยบอกตรง แรงมากๆอุ้ย อือ อือเอาเหรอฮอกเกอร์ฮอกเกอร์อุ้ย อุ้ยอุ้ย combo คอมจอยได้ดีมากครับ เอ้ยโอ้โหจะยิงปืนอยู่แล้วเมื่อกี้ อืม อืมอืมอืม เออเรียบร้อย ฮ่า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  นี่ สัตว์ดอกนี่ปักปึก ตึกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยถึงจะบินได้แต่อยู่บนพื้นก็เป็นเหยื่อของพี่โจ๊กนั่นแหละ พี่โจ๊กโซกู ตึง อุ้ยถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายถอยถอยเรียบร้อยถอยเพื่อกันครับถ้า game นี้ถ้าถอยคือการกันครับกันได้แม้กระทั่งถ้าไม่ตายโหดสัตว์อุ้ย หลบได้เก่งปะล่ะ อือ อุ้ย เต็มหน้าเลย หัวเราะอะไรแล้ว โดนแค่นี้ ไม่เจ็บไม่คันสักนิด เข้าใจปะเจอนี่หน่อยแพนเค้กโดนด้วย นี่แฉลงหนึ่งทีสองที ปืนอีกหนึ่งนัดจรวดอีกหนึ่งที RPG อีกหนึ่งนัดเรียบร้อยเลย เอือถึงกับ สุด
I hit 'cause I care. Lovely girl. If you can get past the pheasants.
เด็กผู้หญิงน่ารัก ดูซิฉันจะทำอะไรกับเธอได้บ้าง จริงจังปะโจ๊กเกอร์ จะทำอะไร เชี่ยจะตัดปีก โอ้โห สมกับเป็นโจ๊กเกอร์
Joker.
โจ๊กเกอร์ อู้ เฮ้ย อันนี้ผม มันทำไงวะ เฮ้ย แล้วเอตัวไหนอะ เอา คือมันไม่มาเป็นตัวเลขไง ผมไม่รู้ โอ้โห เสียเลือดไปฟรีๆเลย ถ้ามาเป็นตัวเลขก็พอได้เว้ย เพราะว่า
So the Bat Brat joined Superman.
มันไม่เป็นตัว A ตัว B อะไรงี้ไง
Tell me, whose boots are tastier to lick?
บอกฉันสิที่ ว่าลู
Batman's a criminal, just like you.
เทอร์จ้างแกเท่าไหร่
Nothing like me.
แบทแมนคืออาชญากร
So you're a hero where you come from.
และก็แกด้วย
Oh no, dear boy. It's just that Batman corrupts young minds while I bash them out of their skulls.
อีกแล้วอ่ะ อุ้ย ตีผู้ ได้ อุ้ย โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้ว ทำไมกูคิดไม่เคยผิดเลย แม่ง อุ้ย พลังอะไรเนี่ย เจ๋งมาก อ้ว โอ้โห เปิดมาไม่จะตายเลยครับ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ แม่งโคตรเร็วเลย เจอผู้ชายเราไม่แทงครับ เราฟาด เราฟาด เจอผู้ชาย ไม่ อุ้ย อู้อะ เราไม่แทง แต่เราฟาด เราเตะด้วย อุ้ย นี่ นี่ไงลูก นี่ นี่ไงลูก นี่ อู้ อุ้ย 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 อืม อืม อืม
Just die already!
ไอ้เหี้ยผมตายแน่เลยเนี่ย เตรียมพร้อมที่ตายหรือยัง กูนี่แหละ อุ้ย โอ้โห ดูพลังมันสิ พลังช่างเหลือหลาย อุ้ย นั่นไง โดนหมูฟาดหน้า โอเค
Bash them out of their skulls.
มา รอบนี้ เอาใหม่นะ อีหนู เมื่อกี้แพ้ไป ไม่น่าเลย คือเลือดผมเหลือแค่ครึ่งหนึ่งไง จากการกดพลาด เอานี่ไปกิน เอาหมูไปกินเป็นไง อุ้ย มันสวนครับ อ้ว ไอ้เชี่ยโคตรแรงเลย เอาหมูไปกิน ไอ้เหี้ยผมพึ่งหมูนี่แหละอะ ไม่พึ่งอะไร พึ่งหมูนี่ อุ้ย ท่าอะไรวะ อย่างเจ๋งอะ พึ่ง ไนท์วิงนี่ สงสัยจะกลายเป็นตัวโปรดผมซะแล้ว อ้าว ท่าแม่งโคตรเร็วอะ ไม่ได้เร็วธรรมดานะ เร็วโคตรๆด้วย
I hit 'cause I care.
นี่ เจอนี่หน่อยเจอนี่เป็นไง นี่เอาหมูไปกินอีกดอกไป โอ้โหเอาฟันปลอมปล่อยฟันปลอมมาเมื่อกี้อุ้ย อีกสักรอบ อีก อู้ อีกสักรอบอีกสักรอบ อู้ ถ้าสายฟ้ามันนี่โกงมาก เจอนี่หน่อย แพนเค้กป้ายหน้าเอาไม่ได้ด้วยนะ <laughs> โดดเข้ามางั้นก็ตายสิคะ อ้ว เรียบร้อย อะไร
I'll have to tell Batman there's been a
ฉันจะไปบอกแบทแมนแล้วกันว่าครอบครัวเขาตายหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยแหลก เอือ โอ้โหโดนฟาดหน้าแล้วไปเลย
Let's go.
พวกเราต้องถอยก่อนเร็วเข้า อ้าว มีปืนแล้วไม่ใช้ตั้งแต่แรกวะโจ๊กเกอร์แม่งคงตายห่าไปแล้ว โหชนะวะได้ไงเนี่ย แล้วคือยิงกันปุ้งป้างเนี่ยนะไม่ตายสักคนเลยเหรอ
Thanks for showing up so fast, Bats.
ขอบคุณที่มา แบบเร็วๆนะ
Hi, gang. What do we do now?
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
Pancakes?
Joker.
มีใครอยากกินแพนเค้กไหมโอ๊ยอะไรเนี่ย
What? Why does she hate pancakes?
เธอไม่ชอบแพนเค้กเหรอ
What are you playing at, Harleen? What's he doing here?
เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยก็มิสเตอร์เจก็มาช่วยไง
You came along on our little field trip.
And I'm guessing he didn't arrive alone. Where's Batman?
แบทแมนอยู่ที่ไหน
There's one right there.
ก็นั่นไง
Your eyes. Pure evil.
อยู่ตาฉัน ชอบ
Just like his.
Who?
นี่คือตาของปีศาจ
Superman? His flying friends took Batman.
ใครล่ะซูเปอร์แมนเหรอ ซูเปอร์แมน เอาแบทแมนไปแล้วนะแบทแมนของฉันน่ะ
My Batman. Batman.
ไม่ใช่แบทแมนคนนี้น่ะ
Quiet, or I'll cuff you and leave you for the police.
Then why did you save me from them?
อุ้ย เจ็บเหลือเกิน
If Batman's been captured, we gotta bust him out.
เราต้องไป พาเขาออกมา
To free your Batman, we need to complete our mission.
Ooh, I love a good mission.
ฉันชอบ mission นะ
Negative. You and your clan lay low. You're a target now, and you're too dangerous to run free. More of them will be here soon. Go. I'll catch up with you.
ฉันขอเอาไอ้นี่ไปก่อนเดี๋ยวไปกับพวกเธอฉันไม่ชอบนายเลย
So you found them. A parallel dimension.
แล้วเจออะไรบ้างหรือเปล่า
Now, how do we get there?
We don't.
เราทำอะไร
We pull him here.
No risk to an away team. Good. Still the same problem, though. How do we do it?
เราจะทำไงต่อเนี่ยดูนี่สิ
We're gonna modify my cosmic treadmill.
นี่คือเครื่องที่ฉันทำขึ้น
Pull them all back at once.
We got some work to do.
พวกเรามีงานที่ต้องทำแล้วล่ะ รู้สึกว่าจะสร้างเครื่อง Time Machine นะฮะ
Beautiful, isn't it?
สวยใช่ไหมล่ะ
The moon or its light shining off your bald head?
พระจันทร์เห รอ แสงนั่น อย่างนั้นแหละ
I'm pleased you wanted to meet.
ฉันชอบแสงจากโอ้ย
You're finally ready to join our little club?
Business is bad.
พร้อมกับการโจมตีครั้งสุดท้ายหรือยัง
Being hunted is worse.
มันเป็นงานที่แย่มากเลย นะเนี่ย
After so many refusals, why now?
They made it personal.
อุ้ย โอเค โอเคครับผม chapter ต่อไปเราก็จะมาเป็น Green Arrow กันนะฮะ หรือก็คือโอลิเวอร์วูดใช่ปะนั่นแหละเขาเรียกอะไรก็ช่างเลย มันว่า part นี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะฮะ ก็ อะไรนะ เออ ใช่ใช่ใช่ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ part นี้ผมก็จะสรุปสั้นๆนะฮะ ก็คือโจ๊กเกอร์แม่งมาปลุกระดมแล้วพวกนั้นก็มาโจมตี แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือแบทแมนในอดีตเนี่ยถูกจับนะฮะ และตอนนี้ก็แยกเป็นสองฝั่งนะฮะ ฝั่งที่ต้องไปช่วยแบทแมนในอดีต แล้วก็ฝั่งที่จะมาเอาคริปโตไนท์นะฮะ นี่ก็คือนี่ครับ Green Arrow กำลังจะไปเอาคริปโตไนท์สำหรับ part ต่อไปเราก็จะมา เอาคริปโตไนท์กันนะฮะ bye bye ได้น่าด้านมาก Thank you for watching นะจ๊ะ